สวัสดีค่ะทุกคน ออยริสานะคะ กลับมาทำ YouTube Channel แล้วนะคะ วันเอ่อครั้งนี้ตั้งใจที่จะกลับมาทำแบบจริงจัง เออ เพราะว่าทุกคนอยากเห็นการทำงานของออยทุกอย่าง เอ่อ ทุกคนอยากจะรู้ ทุกคนอยากจะ
ให้ความสนใจนะคะ เป็นยังไงนะโอเค ไปเริ่มกันเลย
ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในออฟฟิศแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเขียนสเก็ตเพิ่ม เพราะว่าเมื่อคืน เมื่อคืนบอสอยากให้เพิ่มสเก็ต อยากให้เพิ่มสเก็ตให้กับนักแสดงอีก วันนี้แบบเช้ามาก ยังไม่มีใครมา เราต้องนั่งทำงานกลุ่มไปก่อน
ตอนนี้เราก็ถ่ายเบื้องหลังการถ่ายทำของโฆษณา HASGUARD นะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือฉากแรกนะคะ ฉากแรก ก็จะเป็นแบบอยู่ในออฟฟิศแบบทำงานในออฟฟิศเป็น business tattoo นะคะ เราก็จะเซตฉากให้เป็นแบบอยู่ในการเอ่อออกแบบหรือว่าการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะ เนี่ย เห็นปะการการไล่แสงก็คือสำคัญมากๆ เนี่ย สวยเลย เมื่อกี้ทำไม่สวยนะ ทำเองไม่สวยนะ นี่ ทีมพี่เก่งเขาสองคนอยู่ จ้างได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ จ้างได้ปะคะ เออ จ้างได้ จ้างได้ <laughs> เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวขอไปลอง test ไฟแล้วก็ test การนั่งของนายแบบก่อนนะคะ ขออนุญาตค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูเป็น Official เออ ดูเป็นออฟฟิศป่ะ แบบ
feel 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 เลือกเสื้อผ้าปุ๊บปึ๊บตัดมาเลือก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 เออเลือกเลือก นี่นะคะ แบรนด์คอลเลคชันใหม่ของเรา ตัวนี้ก็คืออ๋อเป็นไงเฮ้ย รอบนี้มี
เสื้อผ้าเด็กด้วยนะทุกคน ยังไงก็ฝากดูตอนเย็นได้เลย คิวถ่ายตอนเด็กจะเป็นตอนเย็นนะ นี่ตัวนี้ อ่ากลุ่มเอาพอแค่นี้เลิก เลิกกันด้วยได้ได้เลยค่ะ โอเค อันนี้นะคะ พี่เขาก็อยากให้บอสเราได้ดูแบบภาพ นี่สดแล้วนะคะ แล้วก็จะสดกว่า ส่งตรงมาแบบสดกว่าเนาะ เนี่ยมันก็จะอยู่ใน Facebook รูปมานี่ นี่นะคะ นักศึกษาฝึกงานของเราสองคนนะคะกำลังกำลังตามล่าขอลายเซ็นก็คือไม่ได้แน่นอนลายเซ็นพี่ออยไม่ได้แน่นอน
อุ้ย
กรุบมาก นี่นี่นี่ดูพ่อเลยอุ๊ย <laughs> กรุบมากทุกคน อ่า นี่บอยก็ดูแบบจริงจังสุดๆไปเลย อ่า ทุกคนทุกคนวันนี้ทุกคนดูจริงจังมาก เออ เดี๋ยวขอไปบีบไปบีบในแบบก่อนนะคะ เออ เมื่อกี้ดีแล้วหมุนเก้าองเก้าอี้อ่ะเลิศแล้วแล้วก็ลุกขึ้นไปดูเสื้อผ้าไหนลองซิ ปกติถ่ายรูปอยู่แล้วปะ มีบ้าง อ๋อมีบ้างใช่ไหมท่ามันก็จะแบบธรรมะทแมง
เปิดเครื่องได้เลยไหมจะได้รู้สึกว่าดูอะไรอ่ะเออเปิดเครื่องได้เลย
สุดๆเยี่ยว เลย นอง เรียกว่านอง ไม่จะสัมภาษณ์บอสเนี่ยได้ไหมลงได้ไหม แต่จริงๆก็ไม่อยากให้ใครเห็นใช่ไหมคะ อุ๊ย
มันกลัวคนกลัว
อ๋อกลัวคนบอสไม่ค่อยชอบคนเท่าไหร่นะคะแต่ให้เห็นนิดเดียวพอ โอเคเห็นแล้วนะคะโอเคค่ะ <laughs> เราได้เจอบอส HASGUARD ไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมเออโอเคเรียบร้อย เออ ออยลิสา Channel เท่านั้น อย่าลืมไปกด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่ง <laughs> ตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกกองนะคะด้วย เอาผาดของบอส ตอนนี้ก็วุ่นวายสุดๆไปเลยบอสสู้เขา โอเค การถ่ายแบบครั้งนี้ก็จะ ทุลักทุเลหน่อย ชนได้ชนเลยค่ะพี่แพม สี่สามสอง action ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายหาดวอนนะคะจังหวัดชลบุรีฉากที่เรากำลังจะทำเนี่ยจะกำลังจะถ่ายเนี่ยเป็นฉากที่รถซุปเปอร์คาร์นะคะขับมารับสาวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเราจะต้องใช้ทีมงานทั้งหมดที่มีปิดถนนหลายเลนมาก
มองอะไร
โอเคค่ะ